ใหญ่มากอ่ะอิ่วอ่ะแล้วก็ยังว่าโอ้โหกินมันแบบ เราจะ burn อีกนิดนึงเพื่อความสวยงามตอนที่ตุ๋นออกมา โอเค burn กันเลย
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผม เราอยากกินแบบขาหมู เราจะโทรสั่งลูกสมุนของเรานะครับผมให้จัดการทำข้าวขาหมูไซส์ยักษ์ให้นะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันจะรอดไม่รอด มีหน้าที่กินอย่างเดียวครับ ไม่ได้มีหน้าที่ทำไปครับผม
สวัสดีค่ะ วัตถุดิบที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยความจริงน่าจะเลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้านเลย แต่วันนี้เอโกจะเลี้ยงเฮียยงคนเดียวเลยค่ะ เพราะตอนแรกเฮียบอกว่าอยากกินข้าวขาหมู เอโกก็เดี๋ยวจัดให้ แต่ไม่ได้บอกว่าไซส์ไหนนะ ก็เนี่ยไซส์นี่แหละ ใหญ่มากอ่ะ อิ่วอ่ะแล้วก็ยังว่าโอ้โหกินมันแบบอิ่วอ่ะทุกคน เอาขาออกแล้วกันเนาะ มันดูอิ่วอ่ะ ปกติเขาสับกันเหรอ
Seriously, what the fuck are you doing?
สองเทคแรกนนพี่ตะกล้องว่าแล้วว่าไม่ใช่อย่างนั้น ขั้นตอนที่2ก็คือจะ burn ส่วนหนังของมัน ปกติซื้อที่ตลาดเขา burn มาให้เราแล้วแหละ แต่ว่าเราจะ burn อีกนิดนึงเพื่อความสวยงามตอนที่ตุ๋นออกมาค่ะ โอเค burn กันเลย เราจะสยองเลยอ่ะ โอเคทุกคนเขากำลังจะทอดขาหมูแล้วนะ จะเอาอันใหญ่กว่านั้น <laughs> กลัว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ลงทอดเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวทอดด้านละ5นาที ก็เดี๋ยวระหว่างรอเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำเครื่องของเครื่องตุ๋น ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเค ผักชีได้แล้ว แล้วก็ กระเทียมสักหน่อยหนึ่งกระเทียมไม่ต้องละเอียด เอาแค่บุบๆก็อันนี้ก็เอโกะซื้อมาเป็นเครื่องพะโล้ก็เดี๋ยวไปใส่ในผ้าสีขาวก่อนที่จะตุ๋น เพราะว่าเดี๋ยวตอนถ้าไม่ใส่ถุงแล้วเนี่ยตอนตุ๋นเสร็จเนี่ยขี้เกียจมานั่งเขี่ยโอเคค่ะ ก็อันดับแรกก็ใส่น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวรอให้มันละลายเนาะซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียว อัตราส่วนก็ตามใจฉัน บางสูตรเขาก็บอกว่าให้ไปผัดกับน้ำมัน ก็วันนี้เอโกะก็เลือกสูตรที่ไม่ได้ผัดกับน้ำมัน ก็ถือว่าขาหมูมันเยอะแล้วเดี๋ยวเฮียร้องไห้ ใส่รากผักชีกับกระเทียมที่ทุบๆสับๆไปแล้ว ข่าแก่ ทุกคน อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลยหอมมาก นี่ ทรงมาดีทรงมาดีแสดงว่าน่าจะรอดเลยเมนูนี้โคนขาหมูมาแล้ว หนักมาก โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเอาขาหมู มาใส่ในหม้อ หนักก่อนทุกคน หนังหมูกรอบมาก หาท่าลง ก็หม้อที่ใช้วันนี้ก็จะใช้เป็นหม้อแรงดันจะได้ย่นระยะเวลาในการตุ๋นเพราะว่าในสูตรที่ไปอ่านมาหลายสูตรแบบต้ม 4-5 ชั่วโมงอะมันไม่ทันกินอะก็ส่วนมากปกติเวลาตุ๋นหม้อแรงดันแล้วจะใช้เวลาอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งของที่ต้องตุ๋นจริงๆก็จะใช้เวลาประหยัดดีค่ะ นี่เรียบร้อย แล้วก็จะใส่ ตัวนี้ ลงไป โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวปิดฝาแล้ว กล้ามขึ้น ที่เหลือก็ปล่อยทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมง ตอนลุ้นอีกทีนึงตอนตุ๋นเสร็จว่ารอดหรือไม่รอด
นะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฝีมือข้าพเจ้าเองให้ดูนะครับ
อ้าว
น่ากินป่ะคุณน่ากินป่ะ
เฮียคะเฮียจะทำอย่างนี้ไม่ได้เฮียจะมาขโมยเครดิตของหนูแบบนี้ไม่ได้
เอานี่ก็ผมทำไง
เฮีย
เอาไม่ใช่เหรออ๋อนี่ขาหมูเอโกะนะนี่คือแบบมาแบบชุบมือเปิบเลยรอบที่แล้วหมูกรอบมาก็มาแค่ยกหมูขึ้นเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ ใช่เสร็จแล้ว
อันนี้คือมาแบบเปิดหม้อแล้วเสร็จแล้วเหมือนกัน <laughs> โคตรเนียนเลยอ่ะอันนี้คือขาหมูที่เอโกะทำ
โอ้โห
โหมันแบบ
นุ่มไม่นุ่มดูจากสภาพ
มาครับ
มาครับ
อย่าให้มันเละนะเว้ย
โอ้ มาแล้ว พี่เบิ้ม
เดี๋ยวเราจะเริ่มซอยแล้วนะครับผม คือมันนุ่มแบบนุ่มมากเลยนะ
อุ้ย
อร่อยว่ะ
เวซี่
มีน้ำจิ้มด้วย
หนังหมูดีมาก ตุ๋นเปื่อย นุ่มมาก
ก็อร่อยอ่ะ สุดยอดมาก
โอ้โห
จัดไป
ทำกินเองที่บ้านก็อร่อยดีจัง ลอง อืม
นี่ ลองชิ้นใหญ่มาก ที่ญี่ปุ่นคือมีข้าวขาหมูป่ะ
ไม่มี มาเจอที่ไทยเลยเนี่ย
หน่อยน้ำจิ้มจ้า
อืม
ปริมาณแบบน้ำมันแล้ว
อุ้ยเฮีย ยกแล้วหลุด
สุดยอดจริงๆกระดูกเยอะ
กระดูกเยอะ คือแบบไม่ได้แหวกไม่ได้อะไรเลยมันแบบหลุดออกมาเลย
เฮียนี่ไขมันหนังบวกไขมัน ไอ้ นี่
อืม
กลายเป็นพอ เรามาแบบ กินหนังใช่ไหม
อืม
พอกินเนื้อกลายเป็นแบบแม่งไม่อร่อยสู้หนัง
ใช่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 กำลังงง เนี่ยเฮียปกติเฮียชอบกินเนื้อ มาแย่งหนังเขาทำไม
อืม ติดใจเลยอ่ะ อิ่มแล้ว
เฮียจะทิ้งหนูไว้กลางทางแบบนี้ไม่ได้
ถือว่ามันเยอะมากเลยนะ
เยอะ หนูว่าเราเริ่มอิ่มไขมันแหละไขมันเยอะมาก
เยอะเยอะ
น่าจะแบบมึนไขมันแล้ว
คือจริงๆอ่ะมันจะมีน้ำราดไอ้ที่หม้อที่เราตักราดไอ้หม้อเนี้ย หม้อนี้ใช่ป่ะคือตอนแรกอ่ะ มันเป็นน้ำที่พะโล้ที่เรา แยกออกมาเว้ยข้างบนนะไม่เป็นแบบไขมันนี่เป็นไขมันอยู่นะเป็นแบบน้ำมันลอยแบบเยอะมาก
เกิดมีกาลาด
เออนี่คือแบบ มันเลยแบบทำให้แบบเลี่ยนอย่างเงี้ยว่ะ ถือว่ากูชนะแล้วกัน ใช่ไหม
ยังก็ได้
นี่ไงเขาได้รู้ว่ากินจริงเหลือจริงอิ่มแล้วกินไม่ไหวแล้ว
แค่นั้นเหรอ
ตอนนี้น่าจะเป็นอารมณ์เลี่ยนมากกว่า
เออมันเลี่ยนไขมันอ่ะ
วันนี้ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็ได้ดูวิธีการทำขาหมูด้วยเนาะ
อืม
นี่คือทำอยู่บ้านก็ได้ง่ายๆ
นี่
ใช้หม้อแรงดันแบบนี้
ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาประหยัดเวลาก็ ไงก็ฝากติดตามช่องไอโกะด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่อง เอโกะ so hungry ด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวไว้เทปหน้าเราจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเอ้ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยอยากจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเมนูไก่เมนูพวกเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
เป็ด นกกระจกเทศ
อะไรอย่างเงี้ยช่วยแบบคิดหน่อยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าถ้าเป็นแบบเมนูสัตว์ปีกอะไรเงี้ย
มีอะไรบ้าง
มีอะไรที่แบบว่าทำแล้วมันน่ากินอะไรอย่างงี้บ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันเทปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ